พี่น้อง เที่ยงนี้มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กรมอุตุออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ประกาศ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกนาฬิกาของมื้อนี้ถึง หกนาฬิกาของมื้ออื่น พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และก็พระนครศรีอยุธยา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในมื้อนี้ถึงมื้ออื่น สาม ตุลาคม ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ